มิสเตอร์แมน สวัสดีครับ วันนี้พามาทำ DIY ลูกข่างแก้วกระดาษ อุปกรณ์มีดังนี้เลยครับ โอเค ขั้นตอนวิธีการทำนะครับ นี่อย่างแรกนะครับ ก็เอานะไม้บรรทัดมาขีดเส้นนะครับ ที่ก้นแก้วของมันก่อน โอเค ปึ๊บ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ว่าจะต้องการให้มันมีกี่แฉกนะครับ สำหรับลูกข่าง ปึ๊บ จากนั้นก็เอากรรไกรมาตัดตามรอยที่เราได้ตีเส้นไว้นะครับ นี่ก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ตัดตรงปลายของแก้วออกนะครับ โอเค ปึ๊บ ตัดออกให้หมดเลยนะครับ โอเค ก็จัดทรงให้เท่ากัน โอเคครับ จากนั้นก็ขยับตัวที่เป็นจากลูกข่างออกนะครับ ดึงมาให้ชิดขอบแก้วเลยนะครับ เหลือพื้นที่ไว้นิดนึง โอเค ก็แบะออกได้เลย ปึ๊บ นี่ครับ กดให้มันเป็นทรงนะครับ นี่ครับ โอเค จากนั้นก็ตกแต่งลวดลายของลูกข่างนะครับ นี่ แล้วแต่เรานะครับว่าจะใช้เป็นทรงรูปอะไรนะครับ โอเคครับ กดลงไปปึ๊บ โอเคครับ จากนั้นก็ใช้ไม้ตะเกียบนะครับ มาเหลาให้แหลมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีไม้ลูกชิ้นก็สามารถใช้ใช้ไม้ลูกชิ้นได้เลยนะครับ โอเค โอเค จากนั้นก็มาเจาะตัวแกนกลางของแก้วนะครับ ก็ใช้มีดปลายแหลมเจาะเข้าไป จากนั้นก็เอาไม้ตะเกียบเสียบเข้าไปอีกรอบนึง นี่จะได้แล้วนะครับ จากนั้นก็ตัดตัวแกนของลูกข่างนะครับ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ นี่ทดสอบเทส เพราะมันยังหลวมอยู่นะครับ จากนั้นเราก็เอาปืนกาวนะครับ ยิงเข้าไปนะครับ นี่ โอเค ค่อยๆยิงนะครับ โอเค ฉีดทั้งบนทั้งล่างเลยครับ รอแห้งสักแป๊บหนึ่งนี่จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม YouTube Mister Man ให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมได้มากเลย นี่นะครับ ลูกข่างสามารถนำทำไปเล่นกันได้นะครับ มิสเตอร์แมน ขอบคุณครับ